ในหลักการของการปฏิบัติในศาสนาพุทธ บางคนอาจจะคิดว่าการทำสมาธิหรือการทำกรรมฐาน คือการทุกอิริยาบถแค่หายใจเข้าออกก็เป็นสมาธิ ไม่ว่าจะล้างจานล้างถ้วยขับรถก็คือสมาธิ อันนี้ก็ถูกครับ แต่เป็นการมีสมาธิคือความตั้งใจ ตั้งใจทำในหน้าที่การงานต่างๆ คือการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับ เราต้องแยกแยะระหว่างการทำสมาธิกับการบำเพ็ญนะ บางคนเนี่ยนักปฏิบัติหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเอาข้อความหรือความหมายสองคำเนี่ยความหมายของอย่างเนี้ยมารวมกับการบำเพ็ญเพียรกรรมฐาน บำเพ็ญเพียรก็อีกส่วนหนึ่ง การทำสมาธิทุกอิริยาบถก็อีกส่วนหนึ่ง คือให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลา นั่นคือการฝึกสมาธิ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของการทำกรรมฐานหรือบำเพ็ญเพียร เพราะฉะนั้นเราจะเอามารวมกันไม่ได้ เราจะคิดว่าเราเฮ้ยไม่ต้องทำกรรมฐานไม่ต้องบำเพ็ญเพียร แค่ทำสมาธิทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานให้มันมีสมาธิ แค่นี้ก็เป็นกรรมฐาน อันนี้เป็นการเข้าใจผิดอย่างยิ่งนะครับ เพราะถ้าเราทำแต่สมาธิแบบนั้นเราจะไม่มีบุญบารมีเพื่อไปนิพพาน บุญบารมีสะสมบารมีเพื่อสำเร็จนิพพานได้ครับ นี่คือสิ่งที่ชาวพุทธส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเข้าใจผิด คือคือยังเข้าใจผิดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ เลยฝากคลิปนี้ถ้าท่านใดได้เห็นเนี่ยก็ฝากแชร์ให้ชาวพุทธนักปฏิบัติได้เข้าใจใหม่ว่า การเดินสายสู่ทางพุทธศาสนาหรือหนทางแห่งการหลุดพ้นเนี่ยเราจะละทิ้งการบำเพ็ญเพียรหรือการทำกรรมฐานไม่ได้ เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานั้นสะสมบุญบารมีได้ อย่าเอาอย่าคิดว่าทำสมาธิแล้วได้ทุกอย่าง ทำสมาธิคือล้างถ้วยล้างจานล้างอะไรเนี่ยเป็นสมาธิได้ทุกอย่าง อันนี้ก็อีกส่วนนึงคือการตั้งใจให้มีสติในการทำหน้าที่นะครับผม ก็ลองฝากไว้ประมาณนี้บำเพ็ญนักปฏิบัติทิ้งการบำเพ็ญเพียรไม่ได้ครับ บำเพ็ญเพียรกับการทำสมาธิกรรมฐาน อย่าเอามารวมกันนะครับผม ฝากไว้คิดครับ สาธุครับ